ด้านหลังนั่นก็กินหลังนี้ก็กินกินหมดว่าอ้าวสิถือเลขหลายคนอยู่ตัวนี่ตัว
ถือเลขหมดหมู่บ้าน
หมดหมู่บ้าน
โอ
<laughs> เออห้มดอันนี้เลยตัวนี่ว่า
แสดงบ้านเฮาสิถือรางวัลที่หนึ่งติเฮ็ดจังได๋
จังว่ามันมาหูแล้วแต่ว่ามันจะถือเลขปล่อยได้ได้บุเออ
แสดงว่าเอฟ ซี เฮานี่สิถือกันหลายคนเด้นี่ สำหรับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะตาได้ตัวใดตา
อ้าว
ช่วยพี่น้องมันก่อนนะ
หก
เตรียมแชบเด้อสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจเด้อนะครับมื้อนี้นะครับจะเดินทางนะครับไปตามแนวทางของตาเธอนะครับหลังจากตาเธอบอกว่า วันที่ยี่สิบนะครับจะให้แนวทางนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับตาเธอฝันเห็นฉี่นะครับงวดนี้ตาบอกว่าฝันแล้วนะครับฝันว่าเห็นปวกนะครับปวกขึ้นบ้านนะครับอ่ะสิเป็นจังไดแบบใดนะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหวังหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายนะครับไปพี่น้องไปสิฮอดสิถึงแล้วนะครับผมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อทางช่องยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับไปตามไปหมดน้ำกันนะครับว่าตาใส่ตัวใดแบบใดนะครับผมพี่น้องไปเอ้าไปฮอดแล้วครับไปฮอดแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเด้อไปตามไปนักงานครับผมตามสัญญาเลยครับเด้อพี่น้องนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบนะครับตาเธอนะครับจะมาปล่อยแนวทางความฝันนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ครับมาเลขที่นะครับงวดก่อนสามห้าห้าสามนะครับตาปล่อยออกไปนะครับงวดนี้ตาฝันแล้วนะครับผมเอาไปหาตาก่อนตาจุงกระจุงกระ
เออเอ้ยว่าจะได้
จุงกระโอ้ยาย
มาถึงสิ
จุงกระจุงกระ
จ้า
เฮ็ดอะไรนี่
มาถึงยัง
จ้าฮะ
มาแล้วมาฮอดแล้ว
อ้าวงวดนี้เอาอีกละ
เอาแม่นๆเลยติ
แม่นเลย
เฮ้ยยายเฮ็ดหยังกำข้าวสารติ
เก็บเม็ดยาเก็บ
ตีว่าแต่กำข้าวสารเอาเลขโอ้ย
เก็บเม็ดยา
อย่างเงี้ย
เจ็บเป็นหยัง
เก็บเม็ดยาออกจากเขา
เป็นจังได๋สำบายดี
สวัสด
พี่น้องถ้าพี่น้องคอยว่าตานัดไว้ว่าวันที่ยี่สิบ
ี ที่ยี่สิบ
มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบนะครับผมนะครับก็ได้มาตามแนวทางของตาเธอนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับสถิติเด้อนะครับเดี๋ยวสถิติให้มึงพี่น้องนะครับ นี่คือสถิติเดิมนะครับของตาเธอนะครับตาเธอฝันแม่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับตาให้สามห้าห้าสามนะครับผมนะครับเขาตกกลับเด้อพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้นะครับตาเธอนะครับฝันอีกแล้วครับฝันว่าปวกกินบ้านบ้านกินปวกนะครับคันผู้ใดเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าถ้าฝันเห็นปวกจังซี่เนาะตาเนาะนะครับสิเป็นเรื่องเล่าวดีๆนะครับผมนะครับ
อันนี้พวกกินหมดบ้านเลยนะ
อืมเป็นความฝันที่ดีนะครับตามโบราณเพิ่นว่าปวกขึ้นเฮียนปวกขึ้นเสานะครับ
หมดหมู่บ้านเลย
อ่ะสำหรับปวกขึ้นจังซี่นี่ในความฝันของตาตาไปนอนเสียงนอนท้ายเมืองแล้วนี่
นอนท้ายบางเลยมันได้เลขตัวนั้นละ
ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้ว ที่ออกพวกอ่า
สำหรับแนวทางของตานี่ฝันจะได้ก็เว้าทวนความฝันให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงมึงก่อน
มันว่าพวกกิน ในบ้านนั้นกินหมดบ้านหมดหมู่บ้านเลยน่ะ
ครับ
บ้านหลังนั้นก็กินหลังนี้ก็กินกินหมดว่าอ้าวสิถือเลขหลายคนอยู่ตัวนี่ตัวว่า
ถือเลขหมดหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
โอ
<laughs> เออห้มดอันนี้เลยตัวนี่ว่า
โบราณว่าตามไปเปิดเมืองเนาะครับโบราณว่าถ้าปวกกับฝันว่าได้ปวกกินบ้านกินเสานะครับว่าสิมีคนได้ยศถาบรรดาศักดิ์เสริมทรงบารมี
กินหมดบ้านเลยกินหมดหมู่บ้านน่ะเออ
อืมแสดงว่าบ้านเฮาสิถือรางวัลที่หนึ่งที่เฮ็ดจังได๋
จังว่ามันมาหูแล้วแต่ว่ามันจะถือเลขปล่อยได้บุ
โอ้แสดงว่าเอฟ ซี เฮานี่สิถือกันหลายคนเด้นี่ สำหรับพี่น้องเอฟซี
กินหมดบ้าน
ที่รับชมอยู่นี่
ครับ
แล้วเป็นจังได๋ต่อตาบัดทีนี้
บ้านนี้เลยว่าโอ้บ้านเจ้าก็กินบ้านข่อยก็กิน มีแต่ปวกไอ้โยจังซี่มีแต่ปวกเลยอ่า
อืม เขา
มันมันแม่นบักตีกินบ้านเดียวกินหมดบ้านเลย
อืมยังไปซอยใดก็เห็นปวก
หมด หมดหมู่บ้านเลยนะบ้านหมู่บ้านนั่น เรียกว่าเอ๊ะเลขมันจะออก มันจะถือ จะออกเลขออกมันจะถือหมดไปเลยทั่วนี่
อืม
ทางบนทางล่างหม้อเลขอ้วน
ห่วย สาธุสาธุแสดงว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับผู้ใดที่รับชมอยู่นี่แสดงว่าสิมีโชคสุคนตัวนี้
มีสุขสุขคน
โอ้ยสาธุสาธุเด้อนะครับผม
ทางบนทางล่าง
ทั้งบนทั้งล่างอีก อ่านะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางนะครับในการนำเสนอนะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณนะครับก่อนที่จะรับชมทุกครั้งนะครับ
ออกล่างออกบน ทางบนทางล่าง เลขมัน เลขล่างเลขบน
ทั้งบนทั้งล่างทั้งใต้ทั้งเทิง
แมน มันกินมัดบานเนี่ย
แสดงว่างวดนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้น
รุ่นเลยงวดนี้
อ่ะ พี่น้องเฮานะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เขามาแล้วนะครับ
งวดนี้รุ่นกว่ารถงวดเก่า
งวดนี้มีลุ้นกว่างวดก่อนอีก
งวดนี้ เอองวดเก่าอีก ชาชานกว่างวดเก่า
เน้นนักมั่นใจ
นะ
มั่นใจเน้นนัก
เน้นนัก
จักโตจักหางตาพ่อบอกได้บ่
มันเป็น หกเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า
หก
แปดศูนย์
หกเก้า ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า แปดศูนย์
แปดศูนย์
เอ้าที่ศูนย์บ่ถิ่มบ่ตา
ทิมบ่ทิมมันมาเอองวดนี้มันมาอีก
งวดนี้นี่ เอาบ่แน่เด้อครับเด้อคือจังปีที่ผ่านมานะครับเจ็ดหายค่าเดียวกับเขามาใหม่บัดนี้ก็เจ็ดนำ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  ศูนย์มาทั้งบนทั้งใต้ทั้งเทิงเลยนะครับ อ่าพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดวิ่งหางวดว่านึงนี่ได้ทั้งใต้ทั้งเทิง อ่าพี่น้องเฮานะครับบ่บ่ไปการเสียเวลาเนาะตาได้ตัวใดตาช่วยพี่น้องมึงก่อนนะ
อ้าว หก
เตรียมแคปเด้อ
หกเก้าศูนย์เจ็ด
หก
ศูนย์ศูนย์เก้าแปดศูนย์
เอาตัวใดตัวนี้ติ
เออตัวนี้ล่ะ
อ้าวเตรียมแคปแคปแคป
ตัวนี้ล่ะเอาเลย
อ้าวแคปเด้อพี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับผมแคปได้แคปเลยนะครับตาให้แล้วตาเธอหนึ่งสิงหาคมนะครับ
ให้แล้ววันที่ยี่สิบ
เก้าหกศูนย์เจ็ดศูน เก้าแปดศูนย์ โอ้ยถือใจเถอะว่าตัวเลขไหม บ่แน่เด้อพี่น้องบ่แน่บ่แน่ครับผมนะครับงวดนี้ศูนย์นะครับ ผู้ใดสิว่าศูนย์ดับก็สร้างนะครับตาเธอบอกว่าในความฝันของตาศูนย์มาสามโตโคโลเลยครับผมนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
มันต้องมา
ศูนย์แปดศูนย์ มีตัวแยกกันมาเก้าหกหกเก้านะครับผมพี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อสำหรับแนวทางของตาเธอปล่อยต่องวดเลยนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาตาให้โตกลับเนาะงวดที่ผ่านมาตาฝันเห็นฉี่นะครับผมแต่งวดนี้นะครับตาหญ้าปวกนะครับปวกขึ้นบ้านขึ้นเฮียนนะครับพี่น้องเฮากะ
กินมัดบ้านนะพวกกินมัดบ้านเลยกินในหมู่บ้านเลยนะ
ขึ้นหมดบ้าน แสดงว่าถึงหมดหมู่บ้านผู้
หมู่บ้านนะถ้าไปบังตัวนี้ไปจะกินมัดเลย
โอ้เว้าความแม่นนี่คันผู้ใดรับชมคลิปนี้ถือหมดสุคน
มัดทุกคนเลย
โอ้อ้าวพี่น้องนะครับผมก็ลองไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงเด้อสำหรับแนวตาเธอนะครับงวดนี้นะครับ
วันนี้
เป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับพี่น้องเฮาก็ลองเอาไปวิเคราะห์นะครับถ้าชอบนะครับในตัวเลขที่ตาเธอเราฝันเราเขียนให้นะครับในงวดนี้ก็
เขียนให้เลยตรงตัวเลย
ครับ
บ่ปีน
อืม บ่ให้ปิ้นนำบ่
บ่ให้ปีน
โอ้แสดงว่าบ่ให้ปิ้นเอาตัวตรงตรงโตเลยตัวนี้
ตรงตรงโตเลยบ่ให้ปีน
โอ้ก็เอาไปแน่กินข้าวบ่มีกับบ่ได้เด้
อาปีนก็ได้เรียกปีน
เอากินข้าวบ่มีกับมันก็บ่นัวบ่ปานใด
เอาแล้วแต่สิปีนเอาบ่ปีนก็ได้เพื่อปีนก็ได้
อืม อ่านะครับ
เงินน้อยก็บ่ต้องปีนเงินหลายก็ปีน
ครับ โอ้อ่าตามตาบอกเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่งบเยอะก็ปิ้นได้นะครับอืมสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับตามตัวตามตรงเลยเก้าหกศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแปดศูนย์จัดหนักจัดเต็มนะครับงวดวันที่สิบหกขออภัยครับหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งสิงหาคมนะครับขออภัยครับหนึ่งสิงหาคมหกห้านะครับอ่าย้ำเหมือนเดิมนะครับเป็นแนวทาง
ย้ำเหมือนเดิมอ่า
โอ้งามบอกครับถ้าท่านใดนะครับผมถ้าหากว่าชอบตัวเลขตัวนี้พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับตาบอกเลย
มารอเลย ฟันนี่
บอกว่างวดนี้นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับผมนะครับถูกกันยกช่องกันทีเดียวเพราะว่าตาบอกว่าจะได้ก็ตา
ยกเลยยก หมู่บ้านเลย
ถือมัดหมู่บ้าน
เออหมู่บ้านพวกกินมัดหมู่บ้าน
ปวกกินมัดหมู่บ้านก็หมายถึงว่าพี่น้องท่านใดที่รับชมคลิปนี้ก็แสดงว่าถือมัดสู่คนถ้าผู้ใดรับชม
เออ รับชมแล้วไปบ่
อื ม
บ่บังก็คือบ่ได้เลยละ
เอาบ่มึงเคยเห็นที่เนาะตาก็บอกคือ <laughs> เอาลอกอาจจะลอกกันก็ได้นะครับเด้อนะครับผมนะครับนี่คือ
ลอกบ่ได้
วันที่วันที่ตาปล่อยนี่คือวัน
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับผมนะครับวันที่ยี่สิบนะครับเด้อนะครับยี่สิบ
วันที่ยี่สิบ
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแต่เป็นงวดประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเช่นกันนะครับพี่น้องเฮาก็ลองวิเคราะห์พิจารณาลงเด้อนะครับผม
ว่าท่านว่าท่านมีไผออกได้เลยออกก่อนหมู่เลย
อืม ออกหนักออกเต็มออกจัดเต็มจัดหนัก
จัดหนักเลยมาเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวสู้มาพี่น้องไปดีๆครับ
อ่า
ตาดีๆแล้วครับตา เออนี่ครับผมนะครับพี่น้องเฮาแคปแคปได้เลยนะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับ ตาอยู่ซื้อครับอย่าดิ้นครับเดี๋ยวพี่น้องไปไล่ตา อ่านะครับ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอได้แคปได้เด้อครับผมนะครับแคปหน้าจอได้แคปได้เลยนะครับ นี่ตาเธอนะครับให้แล้ว เก้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแปดศูนย์ นะครับผู้ใดชอบนะครับพิมพ์คำว่ารอมาเลยนะครับชอบตัวไหนนะครับพิมพ์คำว่ารอมาได้เช่นกันนะอ่าพี่น้องเฮาสุภูสุทันนะครับเจ้าหน่อยก็ยังคงเป็นแนวทาง
เลยสอง บนล่างเลยสองขาเลย
เอาสองขาบนล่างทั้งหมดทั้งหมดมีอยู่สี่หาง เล่นแตะของตาเธอนี่ก็พ่อหรอวะนี่
พอแล้วไม่ต้องซื้ออะไรหรอก
โอ
ซื้อตัว้นี้
คักเติบอยู่เอาย่ายแล้วก็เจ็บเข่า สารมวลกุ้มแล้วครับตากำลังเห็นอย่างอยู่
จักตอก
จักตอก
จักตอกโลกา
โอ้ตากำลังจักตอกโลกานะครับ
เขาหน้าท่านแล้ว ลูกหลานท่านแล้วนะ
อ่านะครับผมสลับเอซี่เด้อนะครับทันใดนะครับถ้าเกิดว่ามิโซกับตานะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับเฮาก็จะขึ้นให้นะครับเพื่อจะได้เติมคะแนนนะครับเป็นน้ำหอนกาแฟให้กับตานะครับ อ่าจังหน่อยก็เป็นแนวทางนะครับนี่งวดก้อนหน้าตานี่ใส่มงวดก่อนนี่ครับงวดก่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับงวดก่อนสามหาหาสามเห็นบ่ครับตาให้นะครับ สามหาหาสามตรงโต้ตรงใจนะครับผมนะครับแต่งวดก่อนตาให้หกหางงวดนี้ตาให้สี่หางอันนี้ของงวดก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองนะครับนี่ของงวดก่อนนะครับถ้าท่านใดได้รับชมคลิปก็น่าจะเห็นนะครับผมนะครับตาเธองวดที่ผ่านมาฝันเห็นฉี่นะครับงวดนี้ฝันอีกแล้วนะครับฝันเป็นพญาปวกนะครับกินหมดหมู่บ้านในความฝันนะครับพี่น้องนะครับกินหมดหมู่บ้านเลยนะครับแสดงว่า เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมคลิปนี้ถืกหมดสุคนครับพี่น้องนะครับอ่ะนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมนะครับตามีหยังสิฝากถึงพี่น้องญาติธรรมเมือง
อ่าฝาก พี่น้องทุกทุกคน โชคดีก็ตามด้วยทุกคนเลยงวดนี้
ถืกหมด
อ่าหมด
ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ถืกหมดสุคน
ที่คำฝันเลยที่ตัวคำฝันเลย
โอ้สาธุสาธุ อ้าวนะครับผมสวัสดีครับตาสวัสดีครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโศกลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง